สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza ครับ วันนี้ท่านในเกม Arena Breakout Infinite อีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ map TV เนี่ยมาแล้วนะครับผมทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเอาเซตฟาร์มที่เรียกว่าผมชอบไปฟาร์มบ่อยๆนะฮะนั่นซึ่งมันใช้ได้ด้วยใน map นี้นะครับนั่นก็คือเซตนี้เลยนี่ครับ SKS นะครับกับกระสุน 4 ซึ่งณตรงนี้น่าจะเป็นเซตสายฟาร์มที่ประหยัดแล้ว damage ค่อนข้างแรงมากครับน่าใช้มากบอกเลย เดี๋ยวเราไปดูใน TV Station กันมาดูว่าวันนี้จะอิ่มขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นกำลังใจของซาด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้นะครับทาง Termcodegame นะครับรับเติมในส่วนของ Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับใช้เพียงแค่ UID ครับก็สามารถเติมได้เลยครับถูกกว่าเติมเองถึง 10% เลยนะครับรวมไปถึง Arena Breakout ในมือถือก็รับเติมเช่นกันครับไม่ว่าใครจะเล่น PC หรือมือถือก็สามารถไปจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับโดยส่วนของปืนครับผมจะใช้ในส่วนของปืนนี้เลยนะครับ SKS นี่กระบอกนี้นะครับเอ้ยซึ่งรู้สึกว่าณตอนนี้มันมีเรื่อง skin ปืนด้วยนะเดี๋ยวผมใส่แป๊บ อ๋อมันเป็นของตัวไม้ฮะถ้าเป็นตัวไม้ไม่ใส่ก็ได้ครับ <laughs> แม่นึกว่าจะเป็นของตัวเหล็กตัวไม้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ทันไม่เป็นไรครับเอาไปเหล็กนี่แหละซึ่งตัวปืนเนี่ยผมก็แต่งมาไม่เยอะนะครับแต่งมาแค่ประมาณนี้เลยเปลี่ยนเป็นในส่วนของ SS เป็น mod นะครับเป็นตัวเหล็กนะเป็นตัวโพลิเมอร์แล้วก็ magazine เป็น20ก็เหลือๆแล้วจริงๆมี35ด้วยแม็กใหม่นะฮะแล้วก็ติดเลเซอร์1อันใส่เก็บเสียงแล้วก็ใส่ scope ตัวนี้ครับเพื่อจะได้ประหยัดนะครับผมก็รู้สึกว่าราคากระบอกหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 30,000 40,000 นะถือว่าถูกมากครับและกระสุนที่ผมใช้ก็จะเป็น 7.62 คูณ 39 mm BP Ammo หรือว่าเป็นกระสุน 4 นั่นเองนะครับซึ่งกระสุนอันนี้นะครับราคาถูกลงเยอะมากๆนะครับเนื่องจากว่า มีในส่วนของ กระสุนเนี้ยมัน drop ใน map ด้วยนะครับก็ถือว่าราคามัน 1,500 ใช้ได้ไม่แพงเพราะว่าเอาไปเกมหนึ่ง40 นัดก็เหลือๆแล้วนะครับผม ไปครับแล้วเราจะไปลุย TV Station กันมา let's go มาผมเข้าเกมมาแล้วเรากดสุ่มตี้มาด้วยนะครับ เกิดไหนโอ้โห ห้องนี้อย่างนั้นเหรอ โอเคเพื่อนเราวิ่งกันก่อนเลย ปาไฟด้วย มีคนเกิดข้างบนเหรอ นั่นคนปะวะ โอเคบอท อ๋อตรงนี้มี safe ฟรี โอเคนี่มี safe ฟรี เราก็ฟาร์มก่อนนะ ต้นเกมยังไม่ยิงใครฟาร์มก่อนนี่อะไรนี่ ปืน โอ้ปืนใหม่ด้วย เก็บไว้เฉย <laughs> จะยิงใครตายนี่เขาบอกดิ มีคนอยู่ข้างบนปะ
这就开了。
ไม่ใช่คน
这人
ใช่ครับคนครับ โอ้ ปาระเบิดไปแล้ว โอเค ปาเข้าห้องหมดเลยเรียบร้อย หลายตัวจัด อยู่ข้างหน้าเลย มา ปาเบิดไว้หนึ่งลูก เล่นลำบากแล้วครับ <laughs> ตายครับหนึ่งตัว โหน่าจะลำบากแล้วนะรอบนี้นอกจากเขาจะอ้อมมาเปิดมาเพื่อเราโดนโถมมาดิไม่ทันเล่นเลย แต่ผมเชื่อว่าตีนี้น่าจะอยู่แถวนี้แหละฮะ แต่ขวาเปิดไม่ได้นะ ผมก็จะเก็บปืนแล้ววิ่งอ่ะ อย่างน้อยยังมีปืนกลสักกระบอกครับ ปาแก๊สไว้ ดันหรือเปล่าล่ะ โอ้โหแก๊ส รุนแรงจัด มันโดนได้ไงวะเนี่ยแก๊สโอ้ยไอกันใหญ่ โอเค โอ้ไอกันใหญ่ไอกันใหญ่ไอกันใหญ่ โอ้แก๊สแรงมากเลยแพทนี้04โอเค ใส่ไปก่อนหนึ่ง ฮิวก่อน โอเคมาละ ตายอีกหนึ่งแล้วอ่ะ น่าเหลืออีกตัว ขวาปะ น่าจะเหลืออีกตัวนะ เท่าที่ผมได้ยินนะ ใช่เหลืออีกตัว magazine empty แล้วด้วยผม magazine นะครับพี่ชายกระสุนหมดแล้ว หมด เหมือนจะมีอีกปะ ตอนนี้4ตัวหมดแล้วนะ โอเคถึงเวลาผ่าแล้วครับ <laughs> มีเสียงคนเดินมา คนหรือบอทไม่รู้อะฮิวตัวเองก่อนนะ กระสุน4มีเล็งด้วยว่ะ ตายตัวหนึ่งกระสุนหมดแล้วพี่ชาย บ้าเอ้ย ต้องเปลี่ยนปืนละ พี่ตู้ก่อน โอเค ขอสี่มา โอเคเอาเกาะมาก่อนตอนนี้ ขอ magazine หน่อยครับพี่ชาย น่าจะมีแม็กหนึ่งพอดี ของไม่น่ามีอะไรปะ มีผานหนึ่ง มีคนวิ่งมา ไกลจัด โอ้ลำบากแล้วผม เน็ตมาแน่ reload ก่อน โอ้หลายทางเหลือเกินพี่ชาย ตัวนี้ใช้ปืนอะไร M10 ก่อ5หมวก5ไม่ดีเท่าไหร่โอ้ลำบากเหลือเกิน หลายตัวจัดตอนนี้ ผายเต็มก่อนแล้วกันฮะตอนนี้ เสียงคนเดินมาอุ้ย reconnect ได้ตอนนี้ บ้าหลุดเหรอ โอ้งี้ผมตายแล้วอย่างเงี้ย เอ้า โอเค โอเคครับผม reconnect ได้แล้ว อยู่ดีๆเน็ตเป็นไรวะเมื่อกี้ ดีไม่ตายเอ้ย ยังอยู่ใช่ไหม โอเคกลับมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เน็ตหลุดเฉยเลยค่อยๆย่องไปนะฮะไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะไอตี้นั้นอะ เพราะว่าผมยิงตายไปตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งมันไม่ได้ออกมาให้ยิงไง มันไอ้นี่กับผมเสร็จแล้วมันไปเลยไอตัวที่ผมยิงตายอ่ะ โอ้ยังไม่เก็บของด้วยหรอแต่มันเงียบมากเลยนะ ผมเลยไม่รู้ว่ายังมีคนดักอยู่หรือเปล่า เพราะตรงนี้ประมาณ 3-4 ตี้อ่ะที่ยิงกันอ่ะ
The area is about to be cordoned off.
Center Control
Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately.
มีคนกด
The area is about to be cordoned off. Emergency services are on the scene.
เสียงโคตรดัง
Any unrelated personnel are to leave immediately.
โอ้ฟอลด้วยว่ะ
The area is about to be cordoned off. Emergency Services are on the scene. Any unrelated personnel are
ผมนี่เก็บฟอลเลยครับ แล้วก็เก็บ SKS กลับบ้านนะเก็บกระสุนเก็บกระสุนว่ะเก็บกระสุนว่ะ3โห03แต่งมาซะเป็นการเก็บของที่อันตรายมากตอนนี้แล้วผมเปลี่ยน scope ไปไว้ที่ M4 ด้วยครับ <laughs> จะได้ ไอ้นี้ด้วยประหยัดพื้นที่ด้วยฮะแล้วก็น่าจะยิงได้ง่ายกว่านะฮะโอเค มา M4 มา scope นี้ได้อยู่ scope 3ผมไม่ค่อยถนัดอะ scope นี้แล้วกัน ตอนนี้เราออกตรงไหนได้บ้างเนี่ยถ้าออก ก็ต้องไป elevator ไม่ก็ main โอเค15 นาทีครับไม่รู้ว่าตี้เมื่อกี้ออกไปยังนะที่ยิงระเบิดตุ้มตามกันอะตัวนี้คือเพื่อนเรานะฮะ โอ้โหใช้กระบอกนี้นี่เอง คงไม่ต้องเก็บม้าปืนนะ <laughs> ตัวนี้น่าจะอิ่มสุดละเท่าที่ผมดูนะ น่าจะตรงนี้น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะครับผมน่าจะต้องเดินทางออกละ ลิฟต์ถ้าลิฟต์ในล็อกดาวน์มันแค่40วิอ่ะผมว่าไปได้อยู่แต่จะวิ่งมากก็ไม่ได้นะยังไม่มั่นใจครับว่าปลอดภัย 100% ครับ gate control โอเคมีคนเปิดตรงนี้ loading dock ใช่ปะใช่ loading dock ผมว่าผมน่าจะไปขึ้นลิฟต์นะลิฟต์ฝั่งนู้นฮะระหว่างทาง ที่มันยังโล่งอันนี้อะไรนี่ แบตเตอรี่ <laughs> แบตเตอรี่จริงๆด้วย พูดปุ๊บมาปั๊บ อันนี้เราไม่ต้องกินละ แบตเตอรี่โอเค overload ละหนักละ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะสับแล้วน่าจะไปออกนะไม่น่าสับแล้ววิ่งหาคนต่อ เพราะเสียงตอนนี้เงียบมากนะฮะ จริงๆเงียบๆเดี๋ยวน่ากลัวนะโอเคเคลียร์ไม่เห็นใคร ออกฝั่งนู้นใช่ไหมเพื่อน ผมกดลิฟต์นะ40วิครับ บอทมาบอทมา โอเค เหมือนมีคนวิ่งขึ้นมาไม่รู้คนหรือบอท โอเคแล้วผมไปอันนู้นบอทอันนู้นบอทอันนู้นบอท โอเค พร้อมออกพร้อมออกพร้อมออก และเตรียมตัวออกครับทุกคนอิ่มฮะ SKS มากระบอกเดียว และของที่เรากลับบอกเลยว่า เยอะแน่นอนรอบนี้ เท่าไหร่ฮะ โอ้โห1 ล้านโอ้โหนี่มากับ SKS นะเนี่ยยิงไป5 kill <laughs> สบายใจมาผมลุยกันต่อฮะรอบนี้เราเกิดโอ้โหเกิดยังแย่ว่าซ้ายเกิดเยอะครับ ไปขวาเพื่อน เพื่อนไปไหนมันอะ แต่ซ้ายเกิดเยอะฮะ ข้างบนก็มีเพื่อนเราจะลุยเลยเหรอ ถ้าเพื่อนเราอยากลุยเราก็ตามเพื่อนละครับ <laughs> แต่ห้องนี้ก็มีของให้ฟาร์มอยู่นะ ผมมีกุญแจอยู่นะแต่ผมเอาไปเปิดถ้าเล่นก็ไปเปิด Forbidden ดีกว่าฮะ ดูว่าเอาเพื่อนไปเป็นตัวล่อก่อนว่าเพื่อนจะรอดไหม ข้างหน้าเรามีอ่ะเนี่ยที่ผมมองอยู่เนี่ยมีตี้นะฮะ ว่าอยู่แถวๆนี้แหละ คน
餐厅里有人。
ชิบหายละ ชิบหายแล้วครับโดนล็อกแล้วครับ ไปก่อนโอเค ผมคิดว่าเขาไม่น่าดันเพราะว่าแก๊สมันแรงมากเปิดเซฟมันดังๆไหมล่ะเพื่อน น่าจะได้กลัวไม่ได้ยินกัน <laughs> เปิดหลอกล่อเปิดหลอกล่อ เพื่อนเราดักอยู่ใช่ไหม ใช่เพื่อนเราดักอยู่ใครจะกล้าเปิดเซฟ ฉันนะสิฉันนะสิแล้วเปิดเซฟด้วยไงล่ะแบบไม่กลัวตายโอ้โหไงล่ะ ของที่ได้เอ้ย โอ้ของทองได้อยู่ เพื่อนยิงบอทนะ สรุปคือเงียบไปเลยอ่ะอุ๊ยมีคนกด loading dock roll up มามีคนกดอันนี้ว่ะ มีคนจะออกแล้วเหรอลองไปดักคนออกได้นะเนี่ย มีคนวิ่งมาออกแล้ว You want to go kill him? I will go. Extract extract point extract point ทันปะวะ น่าจะออกแล้วมั้ง ออกแล้วปะ คือเกมนี้เอาแค่นี้พอ อ่ะแค่นี้ ก็ได้อ่ะมีคนกดออกแล้วเอาตัวกี้ออกไปแล้วฮะไม่ทันละช่างมัน <laughs> รีเลทได้มา200,000ครับไม่ได้ยิงอะไรเลย มาครับผมลุยกันต่อ โอเค ขวาน่าจะมีคนนะผมว่าแต่เพื่อนเราวิ่งเลยว่ะ ซ้ายมีฮะ เฮ้ยเพื่อนตายแล้วเหรอ โอเค เพื่อนน่าจะโดน อันนี้ยิงตายไปก็กับเพื่อนดีกว่าฮะ เพื่อนเราจะมาเล่นฝั่งนี้เหรอ คนมั้งพี่ คน ไม่มีมุมยิงว่ะ ตายไปตัวหนึ่ง เพื่อนเราติ๊กให้ อ๋อเข้าอันนี้ไปแล้วเหรอ อ๋อบอท เดี๋ยวปิดประตูฮะ พี่เห็นตัวหนึ่งอะตัวดวงตานี้แล้วนะ มีเสียงคนเดินขวาเหรอ เพื่อนเรายิงอะไรวะ เพื่อนเรายิงอะไรอะ <laughs> เพื่อนยิงอย่างนี้น่ากลัวจัด เอานี้เปิดได้แต่มันไม่เปิดแล้วกัน ล็อกดาวน์เนาะ ตาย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  โอเค ผมยิงเปล่าวะตรงนี้ <laughs> ไม่มั่นใจ แต่ว่าเมื่อกี้ยิงไปตัวหนึ่ง ตรงนี้หนึ่งตัวนะตัวนี้บอท รู้คนยังมีอีกป่ะ ก็เติมกระสุนเลย ท้ายประตูเปิดป่ะไม่เปิดขอดูแป๊บนึงนะว่าผมฆ่าหรือเปล่า gongza gongza โอเคถ้า gongza นี่ค่อย สบายใจ โอเคโอเค เวทนี่ดึงมาได้ไหม เวทนี่ดึงมาได้อยู่
新赛季都会有猫山的。
อุ้ย แล้วเพื่อนเราตายเลยไงขี่มุมเพื่อนคือแบบเปิดจุดไงด้านขวามันยิงได้ฮะแล้วก็โดนเลยอ๋อยืนเก็บตรงนี้ฮะ <laughs> โดนแปะเดียว ยังอยู่หรือเปล่า เห็นแล้วไม่ได้ยิง บ้าเอ้ยจังหวะแบบ timing จัดกำลังจะหันหัวออก บ้าเอ้ยยิงไม่โดน สวย nice โอเค น่าจะหมดแล้วมาตีนี้ เนี่ยวิ่งมาตายตรงนี้ละโอ้โห MP5 เรียกว่าต้องเดินมายิงใกล้ๆเลย เพื่อนเก็บของเพื่อนเก็บของ รอบนี้ออกแบบมีเพื่อนบ้างเถอะนะ <laughs> รอบแรกคือออกไม่มีเพื่อนเลย มีเน็ตกันด้วย อันนี้คือที่เพื่อนเรายิงใช่ไหมที่เราเดินอ้อมมา นี่คือเพื่อนคนแรกยิงปะ นี่มาสเกสใช่ไหมใช่นี่คือตัวแรกที่เพื่อนเรายิงฮะ อันนี้เกาะสี่ด้วยเทรดเลย นี่มันเอาปืนบอทมาด้วยนะเนี่ย ได้เกาะสี่มาตั้งอันหนึ่ง เพื่อเรามาแกะกระสุนใครนี่ ไอ้ตัวเรายิงนี่หว่า อ๋อเพื่อนมาเก็บอ๋อเพื่อคิดว่า M16 มันเอา M16 มาเหรอไม่เพื่อนเป็นปืนผมเอง <laughs> ไปครับเฮ้ยตรงนี้ก็ศพคนเหรอเนี่ย อ๋อ ใครยิง ไม่ใช่ตีเราปะ มีกระสุนด้วยกระสุน AK น่าจะกระสุน3โอเค ห้องนี้เปิดได้ ระยะนี้ดูไว้ก่อน โอ้โหกลับมา วนลูปตรงนี้อีกแล้ว ปืนกลนี่ต้องยิงขานะโอ้ โอเค ไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ยิงเอา ตรงนี้มีเซฟหนึ่ง เปิดละโอเค อุ้ยอุ้ยอันนี้แพง วิดีโอนี้แพงฮะ วิดีโอนี้แพง Loading Dock ใครกดอ่ะโอ้230,000เพื่อนเรากดเหรอ ใช่เพื่อนเรากดโอเคโอเค <laughs> วางงี้เลยนะของแพงๆก็ยังพอมีของอยู่นะ เนี่ยของม่วงของอะไรวางๆไว้ครับเดินสำรวจได้ เซฟฟี่เปิดแล้ว กล่องพวกนี้ไม่เปิด หาของครับ <laughs> ช่องยังว่างอีกเยอะ น่าจะเคลียร์แล้วนะผมคิดว่าตอนนี้ค่อนข้างเงียบ แต่ไม่ร้อยนะฮะไม่ 100% อุ้ยสีสวยอิ่ม กลายเป็นเกมเดินหาของตรงนี้มีของม่วงด้วยชิ้นหนึ่ง วางไว้ไม่มีใครมองลิฟต์ออกแล้วด้วยนะทีนี้เปิดแล้วไม่น่ารอด <laughs> แต่ยังพอมีกล่องมีอะไรอยู่ฮะ จะโดนยิงตายไหมได้อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ อู้ของม่วงอีกแล้วสวย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับถ้ามาฟาร์มก็แนะนำครับถ้าคิดว่าแบบคนหมดแล้วจริงๆอ่ะเดินหาเลยเพราะว่าจุดฟาร์มมันเยอะมากครับคงของมันเนี่ย10,000เนี่ยก็มีค่าเว้ย เราลงมาจ่ายแค่ 20,000 อ่ะ จ่าย 20,000 แล้วก็ ไอ้นี่เองด้วย แค่นี้โอ้โห อันนี้ bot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  ไปแล้ว ไม่เล่นเพื่อนไม่เล่นไม่เล่น มาเอาให้คุ้มมาเอาให้คุ้ม search หมดผมบอกเลย search หมด แล้วจุดออกเพื่อเราเปิดแล้วด้วยครับดังนั้นก็ <laughs> อยู่ในช่วงฟาร์ม free farm แบบ free farm จริงๆอ่ะมา อู้ของ4ชิ้น อะไรเอ่ย อู้ฟิล์มสต็อก อิ่มคุ้มกันอีกแล้ว อิ่มคุ้มกันอีกแล้วเก็บเลยฮะ <laughs> บอกแล้ว เราไม่ต้องรีบต้องร้อนฮะค่อยๆฟาร์มไป โอเคเดี๋ยวมันคนมันจะรวยเดี๋ยวมันรวยเองนะของมันอยู่ในนี้แหละ <laughs> อยู่ที่ว่าเราจะ search หรือเปล่าห้องหมอล่ะเต็นท์หมอเปิดยังเปิดแล้ว เอ้ยยังไม่เปิดเลยเหรอ เปิดยังเปิดยังอู้ยังด้วยฟาร์มสิครับโอ้โห บอกเลย แม้ว่าจะเป็นล็อกดาวน์นะฮะ <laughs> แต่ถ้าคุณดวงดี ล็อกดาวน์ก็ล็อกดาวน์เดี๋ยวครับ คุณก็สามารถอิ่มได้เช่นกัน Blue Gunpowder 4,000 มีราคาป่ะวะไม่รู้เก็บไว้ก่อนอ๋อมี quest gunpowder ด้วยเหรอ ผมเก็บไปก่อนเลยเมื่อกี้แต่ตรงนี้ยังมีของให้เก็บอยู่ระเบิด1ลูก สวย ไม่มีราคานี้ เคสนี้ search ไปแล้วโอเคตอนนี้คือเราน่าจะยึด map เรียบร้อยแล้ว <laughs> มีคนตายด้วย เงินรัวๆไป เงินไปแล้ว 12,000 เงินนี่จะเกือบเท่ากับที่เราเข้าแล้วนะ <laughs> พอไป 5,000 เก็บหมดฮะ เพราะว่าผมบอกครับเราเล่นล็อกดาวน์อ่ะบอกว่า เจออะไรเก็บได้เก็บไปเลยครับมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงขนาดนั้นยิ่งแบบอย่างเงี้ยเราไม่ได้ยิงคนละเราหาของดีกว่าแต่ห้องนู้นคงไม่ต้องคิดจะหวังแล้วนะ <laughs> ห้องนู้นมันไปอยู่แล้วล่ะครับมัน ไปในช่วงต้นเกมนะครับเดี๋ยวลองไปดูห้อง airdrop สักทีฮะทุกคน ผมบอกแล้วมาแล้วเอาให้คุ้มครับ โอ้ นี่น่าจะตีที่ออกลิฟต์ไปแล้ว ลิฟต์ยังกดได้อีกรอบเหรอ ไม่ได้แล้ว ได้รอบเดียว ฝั่งนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเหลือแล้วนะฮะ เราจะไม่วิ่งไปให้เสียเวลาแล้วกันไปดูห้อง airdrop ดีกว่า เอ้า อะไรวะนะ บอทยืนตายเหรอ โอ้โหคราวนี้ยืนตายเลยเว้ย อันนี้ตายยัง ต้องลองยิงฮะแต่ในพี่ชายยืนตายนี่เสิร์ช แบบตอนยืนตายด้วยโอ้โหโคตรเท่นี่โยนปืนโยนปืนวายปืนหายพี่ชายปืนหายโอ้โหท่าแบบโคตรเท่ โอ้ย ตอนแรกคิดว่ามีแค่ในเบต้านะ <laughs> ในนี่ก็มี โอ้โหตรงนี้ยังไม่ฟาร์มเลย10 นาทีสุดท้ายนะทุกคน เอาให้คุ้มเอาให้คุ้มคนไม่มีแล้วเอาให้คุ้ม 2,000 2,000 เก็บแทน นี่เข้าไป นี่ก็น่าจะถูกได้อยู่ยังพอมีของม่วงนะ ยังพอมีของม่วงครับดูดีๆมีอาจจะมี แบบซีดีวางไว้อยู่อะไรอย่างงี้ป่ะโอ้โหแล้วนั้นก็ดวงดีไปโอเคโอเค เพื่อนบอกให้ไปไปไปฮะ <laughs> ได้เลยเพื่อนกำลังอิ่มหนำสำราญ ที่เราออกใกล้ๆเลยก็ได้นะโดดลงไปออกตรงนี้เลยก็ได้ครับจะได้ ไม่ต้องใช้อุ้ย 8,000 มันก็เก็บดีครับ รู้สึกมันแพงมันเกินราคา มันเกินราคานะรู้สึก เพราะผมไปลงออกตรงนี้เลยก็ได้ครับตรงจุดออกตรงประตูเมนเลยดีกว่า ไม่ต้องเดินไปนู่นละไปนู่นมันไกลฮะ I will go to main extract ยังมีของไปเลยดีกว่า6 นาทีแล้วทุกคน มีบอท1ตัวข้างหน้า สวัสดีพี่ชาย โอ้โหตายยากซะด้วยรีโหลด ไปครับ นี่นะเจ็บแค่นี้ โอเคเพื่อน ผมจะสับนะ เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อน <laughs> เดี๋ยวเพื่อนออกไม่ทันตอนนี้หาของฮะหาให้หมดฮะบอกเลย คนมันจะรวยมันต้องหาของทุกจุดครับ <laughs> อันนี้ฮิวเฉยๆ รอเพื่อนมาใกล้ครับจะได้ทีเดียว มีท่ออันนึง เนี่ยเงินเรามา 12,000 แล้วนะ น่าจะประมาณ13,000 14,000 ได้ค่าเข้าพอดีแหละเฉพาะเงินอะ ไปถึงมันไม่พากลับนะเพื่อนกลับเองนะ Are you ready?
Go.
โอเค อุ้ย แล้วมันอิ่มก่อนออกอ่ะดิ อิ่มก่อนออกอ่ะดิอ๋อโกคือเขาเราสับสวิตช์ใช่ไหมเขาอาจจะไปออกฝั่งนู้นแหละยังไงก็ โอเคเพื่อนมาพอดีฮะ ไงผมบอกแล้วทุกคนหาของหาของให้แป๊บเดียวป่าวะ เดี๋ยวสุดท้ายละสุดท้ายละโลภฮะโลภโลภหุ้ย อย่าบอกนะของทอง ของม่วงไม่เอา <laughs> ไปละ โอเค บอทเกิดบอทเกิดบอทเกิด จุดออกอยู่ตรงนี้35 วิโอเค เต็มตัวออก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 
Maybe you GG 爆了。
ฮะ เมบีเลยนะ บอทเพื่อนบอทมันมาเพื่อน บอทเพื่อนบอท เอ้า ไม่ใช่บอทนี่หว่าคน เฉย คนเฉย <laughs> คนมาเฉย <laughs> โอ้โหยังมีคนอยู่แล้วผมออกได้แล้วเพื่อนเราตายครับเศร้าเลย <laughs> โอ้โหเราไม่ได้เก็บปืนอ่ะคนเฉยว่ะ โอ้ my god โอเคนะครับวันนี้เพลิดเพลินสนุกสนานกันไปฮะเสียเพื่อนกันตอนจบครับเมื่อกี้ได้ยิงคนไปหนึ่งคนครับ เพื่อนบอกว่า ผมแตก นะฮะอ่ะวันนี้เพลิดเพลินกันไปครับสำหรับ SAS ครับก็ ค่อนข้างอิ่มนะฮะรอบนี้เราไปฟาร์มมานะครับใส่โอ้โหได้มาเยอะอยู่เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่นะ ได้มา 840,000 ถือว่าเยอะนะได้มาเกือบล้านเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนบอกไม่รอด <laughs> โอเควันนี้มาเรื่องกันนะมาเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ทุกคนสวัสดีครับ